สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไปครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2566 ของนางสาวธัญญลักษณ์ กูลรัตน์ ครู กศน.ตำบลระเปียงเตีย สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ สกร.ตำบลระเปียงเตีย ตั้งอยู่ ณ วัดปราสาทเทพนิมิตร หมู่ที่ 2 ตำบลระเปียงเตีย อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ มีจำนวนนักศึกษารับผิดชอบ 69 คน แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 31 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 38 คน ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง มีชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้า สกร.ตำบล มีข้อมูลบุคลากร มีลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจ สกร.ตำบล เป็นต้น มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการในส่วนข้อมูลพื้นฐาน สกร.ตำบลครบถ้วน ถูกต้อง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานในระบบ DMIS ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกร.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหา และความต้องการที่จำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา มีการจัดทำแผนเสร็จตามเวลา และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงาน สกร.กำหนด 40 คนต่อครู 1 คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบจำนวน 69 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลให้กับนักศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มีนักศึกษาร้อยละ 75 ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET คิดเป็นร้อยละ 100 มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานร้อยละ 0.63 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค มีนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเฉพาะรายวิชาบังคับร้อยละ 87.50 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ มีผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปร้อยละ 80.30 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ รับผิดชอบ 9 กลุ่ม ได้แก่ หลักสูตรแหนมหมู ค่าเป้าหมาย 2 คน ผลการดำเนินงาน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 300 หลักสูตรการแปรรูปปลา ค่าเป้าหมาย 3 คน ผลการดำเนินงาน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 200 หลักสูตรการทำสเปรย์ฟ้าทะลายโจร ค่าเป้าหมาย 3 คน ผลการดำเนินงาน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 200 หลักสูตรการทำน้ำมันไพล ค่าเป้าหมาย 2 คน ผลการดำเนินงาน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 300 เป็นต้น 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการสานเปลจากเศษผ้า ค่าเป้าหมาย 5 คน ผลการดำเนินงาน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 220 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิมเพิ่มมูลค่า วิชาแหนมหมูร้อยละ 300 วิชาการแปรรูปปลาร้อยละ 200 วิชาการทำสเปรย์ฟ้าทะลายโจรร้อยละ 200 วิชาการทำน้ำมันไพลร้อยละ 300 วิชาการสานเปลจากเศษผ้า ชั้นเรียนวิชาชีพร้อยละ 220 เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบริการยืมคืนหนังสือ ณ สกร.ตำบลตระเปียงเตีย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชน หมู่ 2 บ้านหนองเกาะ หมู่ 5 บ้านตะปุง เป็นต้น กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านข่าวสารน่ารู้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมตอบคำถามสารานุกรมไทย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ข่าวสารน่ารู้สู่ผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์สู่บ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมการทำยาหม่องน้ำมันไพลสู่บ้านหนังสือชุมชน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน เช่น ดำเนินการจัดโครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ ณ ศาลาประชาคมหมู่ 6 บ้านหนองคู ตำบลระเปียงเตีย อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัคร สกร.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ โรงแรมทองธาริน จังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับนักศึกษา สกร.อำเภอลำดวน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice Best Practice สกร.ตำบลระเปียงเตีย นักศึกษาเข้าทำการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET 100% 1. มีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับนักศึกษา เรื่องการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET 2. การนำแผนเข้าสู่การปฏิบัติโดยติดต่อนักศึกษาเพื่อมาพบกลุ่มและออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา 3. ติดตามนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่มในสกร.ตำบล ทาง Facebook และทางไลน์ 4. จัดทำสรุปผลงานเป็นรูปเล่ม 5. จัดทำการเผยแพร่ผลงานทาง Facebook เพจตำบล และ 6. สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานแผนงานโครงการ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานพัสดุ งานการเงิน เบิกจ่ายวัสดุโครงการ งานการศึกษาต่อเนื่อง และค่าวิทยากร งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เป็นต้น ขอบคุณค่ะ